สวัสดีค่ะ มาที่ฝั่งด้าน อีกมุมหนึ่งของสวนนะคะ ตรงนี้ก็จะหญ้ารก แต่ หญ้าไม่ใช่อุปสรรคมากนะคะ เพราะมันเป็นหญ้าไซส์เล็กนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันว่าฝั่งนี้ แมคโคร ตัวเล็กเขาทำอะไรกันอยู่บ้าง ค่ะ ไปตามดูกันค่ะ ตอนนี้เราให้เปิดร่องนี้นะคะ ด้านนี้เรายังคงสภาพร่องอยู่ ก็เอาหญ้าออก แล้วก็จะมีการ ทำท่อน้ำใหม่ ในนี้เดี๋ยวเราเอาหญ้าขึ้นแล้วก็ ลอกดินออก ขึ้นบ้างนะคะ จะได้ท้องร่องจะได้ลึกขึ้น จะได้เก็บน้ำได้ พื้นที่นี้ต้องใช้แมคโครตัวเล็กหน่อยนะคะ ตอนนี้เขามาอยู่บริเวณปากท่อนะคะ งานสวนนี้ต้องบริหารจัดการน้ำ ให้ดีนะ ไม่งั้น ปลูกต้นไม้ไม่มีน้ำก็ลำบาก ตอนนี้อยู่บริเวณร่องที่สิบนะ เราใช้แผ่นเหล็กปูในการให้แมคโครเดิน ตอนนี้เรามาดูงานแมคโครที่มาเคลียร์ท่อนะ ตรงนี้เราเอาท่อเก่าขึ้นนะ เดี๋ยวฝังกดใหม่ ตรงนี้มันทางมันแคบด้วย แล้วก็ต้นไม้เยอะด้วยที่เราปลูกไว้นะ ด้านนี้เป็นด้านหลังของสวนนะ ก็จะมีกอไผ่ โอ้ยมดแดงก็เยอะ นี่อุปสรรคใหญ่เลยนะ กิ่งไผ่ แล้วก็มดแดง อันนี้เป็นท่อเก่านะที่เอาขึ้นมา เดี๋ยวเราแต่งแล้วเดี๋ยวเราฝังใหม่นะ ไม่ได้เอามีดมาเอากิ่งเล็กๆน้อยๆตรงนี้ออก เดิมมันมีท่อปูนเก่านะ เดี๋ยวเราเอาออกแล้วเดี๋ยวเรา ฝังใหม่ โอ้โห ท่อเก่าโบราณ โอ้ยไม่ ใหญ่มาก ก็จะแต่งรอบๆตรงนี้ใหม่ ตอนนี้เรามาดูงานน้องจิ๋วเรานะคะ คูโบต้า พี ซี สามสิบนะคะ ตัวนี้โมแขนมาเพิ่มนะคะ แล้วก็ยืนบนแผ่นเหล็กนะคะ พาดไปตามร่อง อันนี้เราต้องดีไซน์ออกแบบให้เข้ากับพื้นที่นะ อันนี้เราก็แต่งร่องเพิ่มแล้วก็เคลียร์หญ้าออก ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ร่องสิบนะ ร่องสิบนี่ก็จะมีชมพู่ แล้วก็ต้นสะเดา แล้วก็ตีโค้งไปกอไผ่ด้านนู้นนะคะ ส่วนร่องที่เก้านี่เราปลูกมะม่วงไว้ พอหญ้าขึ้นก็ไม่ได้เข้ามาบำรุง ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย แต่ก็สู้นะ รอดแน่นอนมะม่วง นี่น้องจิ๋วเราก็ยืนอยู่บนแผ่นเหล็กกลางร่อง แล้วเดี๋ยวเขาก็จะใช้วิธี เอาแผ่นเหล็กเนี่ยขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้แมคโครจิ๋วก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ มีการปรับ เกลี่ยดินแล้วก็แต่งร่องเพิ่มขุดดินแล้วก็นี่ อันนี้เป็นการเคลื่อนย้ายแผ่นเหล็ก ใช้วิธีเดินบนแผ่นเหล็กนะ เพื่อไม่ให้ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ในร่องเสียหาย ตัวเล็กจะเข้าพื้นที่ได้ง่ายกว่า
น้องตู่
ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึง เพราะว่าเราอยู่บนแผ่นเหล็ก โอ้มีเสียวเหมือนกันนะ พอขยับมาแล้วก็เอาแขนยกแผ่นฝั่งนู้นเหวี่ยงมาวางเพิ่มนะ นี่ตอนนี้เป็นการยกแล้ว แล้วก็วางให้ชิดๆเข้าไป มันก็จะช้าตอนเคลื่อนย้าย แล้วก็ค่อยๆกดไว้แล้วก็เคลื่อนตัวเอง เดินมาเรื่อยๆ ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะ เพราะว่ามันทำงานอยู่บนแผ่นเหล็ก การทรงตัวมันก็จะไม่เหมือนบนดินเนาะอันนี้พอพอวางเสร็จก็เริ่มเริ่มเดินมา ก็ต้องมีการยันกันบ้าง ค้ำตัวเองไว้นะ กันหล่นอันนี้เป็นผลงานของด้านฝั่งสวนนะคะ ที่ได้วันงานที่ได้วันนี้นะคะ ของผลงานของน้องจิ๋วนะคะ ดึงหญ้า ดึงหญ้ามาแล้วก็ลอกดินขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้พอดินแห้งเราก็จะปูผ้าพลาสติกคลุมเลยนะคะ วันนี้ก็เท่ากับได้สามร่องค่ะ คลิปนี้คงจบลงด้วยเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต่อกันอีกคลิปหน้าถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ